สวัสดีครับผม สวัสดีพี่น้องพี่ๆน้าๆทุกคนครับ วันนี้ซุปเปอร์เจมส์มายิงปลาครับ ยิงปลาท้ายเขื่อนครับวันนี้ ท้ายเขื่อนหนองประเสริฐ มื้อนี้อากาศหนาวครับ ตื่นเช้ามาบางเช้านี่ 15 องศาครับ หนาวคักอยู่เด้อมื้อนี้ ก็เลยออกมาหาเลาะเบิ่งปลาครับ เทื่อมีปลาลอยปลาใหญ่ หมายท้ายเขื่อนครับมื้อนี้ เดี๋ยวมาลุ้นนำกันครับ สิมีปลาได้ยิงบ่มื้อนี้ แต่ว่าน้ำนี่บ่ค่อยดีปานใดเด้อผมว่ามื้อนี้ น้ำอยากเป็นสีขุ่นๆครับ โอเคครับ เดี๋ยวเรามานั่งซอมเบิ่งนำกันครับ สิมีผลงานให้พี่น้องได้รับชมบ่ครับ หมายก็แบบนี้ครับมื้อนี้ หมายท้ายเขื่อนนะครับ หมายที่เฮายิงไอ้ชะโดได้รอบก่อนนี่นะครับ แต่ว่ามื้อนี้น้ำแบบ น้ำมันอยากเป็นสีขุ่นๆแน่ มันเป็นเพราะอากาศหนาวหรือเปล่าครับ ที่ว่าให้น้ำแปรสภาพน้ำเป็นสีจั่งซี้ ก็บ่แน่ใจนะครับ เดี๋ยวมานั่งซอมมันนำกันครับ สิมีปลาบ่มื้อนี้ สิมีผลงานให้พี่น้องได้รับชมบ่ครับ ไปครับ นั่งซอมมันนำกัน แดดดีลมนิ่งนะครับ แต่ว่าน้ำมันแปรสภาพ <laughs> โอ้ย สิพ้อปลาบ่ละเหมือแน่ เดี๋ยวย่างเลาะอันขึ้นเมืองเรื่อยๆก็ได้ครับ อันต้นนี้บ่มี อาจจะบ่คือแล้วล่ะผมว่าต้นนี้ ย้ายไม้มาใหม่ครับ เมื่อกี้นี่ ขึ้นต้นไม้มา ขึ้นยางไว้ กำลังกินน้ำครับ กินน้ำบ่ทันได้อิ่มอยู่ ปิดฝาขวดเกือบบ่ทันครับ ปลานิลครับ ปลานิลเข้ามาตัวหนึ่งอยู่ เดี๋ยวขึ้นมาให้เบิ่งครับ ช็อตยิงบ่ได้ครับ บ่ทันได้เตรียมกล้องเลย ปลานี่มักมายามเฮาบ่ทันพร้อมนะครับ กินน้ำเกือบ ทันได้ปิดขวดอยู่ ปลานิลครับปลานิลน้อยโตบ่ใหญ่ปานใดดอก อาจจะใส่ 4-5 ขีดนี่แหละ อย่าหลุดเด้อ ถือจั่งใดบ่เนี่ย ใส่สวยอยู่ครับ อย่าหลุดเด้อ อู้ น่าจะ 7-8 ขีดอยู่เด้อครับ ใส่สวยอยู่ นี่ครับ เดี๋ยวลงไปข้างล่างครับ มาแล้วครับ แต้มแรกก็ อ๋อ ใหญ่กว่าฝ่ามือครับ ประมาณ 6-7 ขีดครับตัวนี้ ใส่ปลาเผา เก็บปลาครับ แต้มแรกเอา มาแล้วครับมื้อนี้ บ่เหี่ยวแล้วมื้อนี้ ได้แต้มแรกแล้ว ไปครับ เดี๋ยวเก็บปลา เดี๋ยวลุยกันต่อครับ กินน้ำกันครับ <gasps> กินน้ำได้จิบเดียวนึง เดี๋ยวกินน้ำเราลุยกันต่อครับ มาครับ ลุยกันต่อ นั่งซ้อมมันกันต่อครับ มาลุ้นนำกัน สิมีปลาหยังมาอีกบ่มื้อนี้ ไอ้ช่อนครับ ถืกบ่ ตุ้มไปบ่เด้อ ว่ามันถือเด้ ถือบ่วะ หลอดท้องมา เพื่อหลายคน มันบ่ขึ้นน้ำ <laughs> พลาดแล้ว ใจฮ้อนโพด จะใครรอมันขึ้นน้ำดีๆ ก่อน พลาดเลย เห็นแต่เงาเว้าในน้ำนะครับ เฮ้ย <laughs> พลาด ใส่ป่นนี่แหละ ซัดปลานิลไปตัวหนึ่ง เงียบเลยครับ เดี๋ยวสิย้ายต้นไม้ไปครับ เครื่องบายมามัน ตรงนั้นแดดมันไล่ ไอ้มันโฮมครับ แดดบดแล้ว เดี๋ยวสิย้ายไปต้นไม้ครับ เดี๋ยวไปเจอกันอีกไม้ครับ ย้ายไม้ใหม่มาครับพี่น้อง พอไอ้ขึ้นมาก็แม่นพ้อปลาเลยครับ ฝูงปลานิลเด้อครับ เดี๋ยวรอจังหวะดีๆ ครับ ให้ขึ้นผิวน้ำก่อน อู้ ใสงามอยู่เด้ครับ ฝูงนี่ หลายโตเลยครับ ซัดหมดบ่ ถืกบ่ โอ้ โอ้ บ่ถืกครับ <laughs> บ่ถืกจักตัว เอาไหม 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 โอ้ย รอ มาอีกแล้วเด้อครับ ปลานิล ถืกบ่ โอ้ บ่ถืกอีกแล้วครับ จังใดจังสิถืกล่ะ ถืก ถืกครับ ถืก ถืกตัวหนึ่งอยู่ มา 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 ปลาหลุดเด้อ ถืกแล้วครับ เอา อย่าว่าหลุดเด้อ อุ้ย อยู่ อยู่ มา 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 โอ้ ใสงามอยู่เด้อนี่ น่าจะซ้ำตัวแรกนะครับ คิดว่า มาเด้อ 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 อย่าหลุดเด้อ เอาจนได้ เข้าดีปะ ดูแผลหน่อยดิ จักถืกดีบ่ถืกดี ดึงขึ้นมาโลด เอา เข้าหลังน้อยเดียวเนาะ หายไปใส่ละปลา มัวๆไปครับ <laughs> ถือเฉย มันไกล มาแล้ว มาแล้ว แต้มสองของเราปลานิลครับ เดี๋ยวนะครับ เก็บอุปกรณ์ดีๆ กัน สิขาด เอ้า ขึ้นมาแล้วครับ นี่ครับ แต้มสอง น่าจะครึ่งโลครับ ถืกหน่อย เกือบขาด มาแล้วครับ ปลาเผาวันนี้ ใส่ปลาเผาสองตัวแล้วครับ ตัวแรกน่าจะใหญ่กว่านี้ มาแล้วครับ สองแต้มวันนี้ ขอเก็บปลาก่อนครับ ตัวใหญ่พุ่นนะ ขึ้นรอเป้า แต่ว่าไกลครับ เดี๋ยว ผมสิลองยิงตัวใหญ่มั่งดีกว่า พุ่นเด้อ เห็นต้นไม้ยราบต้นเดียวบ่ครับพี่พุ่น ยังไง 30 เมตรครับ น่าจะบ่ถืกดอก ไกลโพด โอ้ย ขึ้นไกลคักเด้อครับ <laughs> ถัดจากหม่องเก่าไปอีกประมาณ 5 เมตรพุ้นไป โอ้ย คือสิบ่ได้กินดอก ซุมนั้น เฝ้าไอ้สองตัวนี้ก็บ่เห็นอีก ลองวัดไป บ่ถึงครับ ไปเสีย ไกลเติบ พลาด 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 ไกลคักเด้อ ปลาขึ้นดีอยู่เด้อครับ แต่ว่ามันระยะยิงไกล ไกลมากเลย สิได้ลงแล้วล่ะ ย้ายต้นกัน ไกลโพด บ่ไหวดอก ยิงบ่ถืก <laughs> ไปครับ เดี๋ยวย้ายต้นกัน เดี๋ยวค่อยขึ้นเบิ่งนำกันอีกทีนึง ว่าสิไปไส หรือสิเมือบ้านเลย มื้อนี้พามาชมหน้าเขื่อนครับ เขื่อนหนองประเสริฐนี่แหละ อ่างเก็บน้ำห้วยสามพาดครับ อ่างใหญ่ครับ อ่างนี้ มาชมบรรยากาศหน้าเขื่อนครับ พุ้นเด้อครับ ไปยิงกันหลัง ผมไปยิงปลาอยู่หลังไอ้ป่าทางพุ้นแหละ เป็นแยกเข้าไปทางนี้ เป็นแยกน้ำเข้าไปนะครับ ไกลเติบอยู่ครับ อ่างใหญ่ครับ ปลากระจายไปไสหมดบ่ หาโตยากอยู่ครับอ่างนี่ <laughs> แต่ว่าถ้าพ้อก็ใส่ดีอยู่ครับ มาเบิ่งผลงานเฮามื้อนี้ครับ ปลานิลสองโตครับ ตัวนี้น่าจะใส่ประมาณเคิ่งโล ตัวนี้น่าจะ 6-7 ขีดถึง 8 ขีดได้ครับ ใส่ปลาเผาครับ หมานลำสองแต้มครับ ใส่ปลาเผา เห็นหลายตัวอยู่นะครับ แต่ว่ายิงบ่ถึงอ่ะ มันขึ้นไกล คลิปนี้ก็สิเอาไว้ส่ำนี้ก่อนละครับ เดี๋ยวปลานิลสองตัวนี้จะเอาไปเฮ็ดเมนูอีหยัง เดี๋ยวก็ติดตามครับ ผมว่าจะเอาไปไว้เผาครับ เผากินกับส้มตำกับตำถั่ว ครับ ขอบคุณทุกการรับชมครับ ฝากกดไลค์กดติดตามนำนะครับ เดี๋ยวจะมีผลงานให้ได้รับชมอีกเรื่อยๆครับ คลิปนี้ก็สวัสดีครับ